สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะวันนี้เราไปนะครับ ไปดูนะครับพระที่มีนะครับลูกค้าส่งมานะครับสองรายการนะครับสองกล่องนะ สองกล่องนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าได้อะไรกันบ้างนะครับกล่องที่หนึ่งนะครับวันนี้ก็ได้มาสองกล่องนะเราแกะกล่องแรกก่อน นะครับ จัดไปแกะเลย เรามาดูของนะว่าวันนี้เราได้อะไร นะครับ ก็ขอบคุณพี่นะที่ส่งมาแบ่งปันนะครับส่งมา ส่งเอาแพ็คมาดีมากส่งมานะครับ แบ่งปัน นะครับเรามาดูกันว่ามีอะไร อ่า นะครับนี่ สองเหรียญนี้เป็นเหรียญเสมาปีสี่สองพิธีไหว้ครู นะครับเสมาปีสี่สองพิธีไหว้ครูพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ เสือตีนโตนะ นะครับ นะครับ อ่ะลองดูว่า แท้ไหม อืมนะครับ องค์นี้แท้ตาเปล่าสภาพสวยๆเลย นะครับ มาดูองค์ที่สองกันว่า แท้หรือไม่แท้นะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัดนะลง YouTube นะครับไม่ค่อยมีเวลาเลยงานเยอะมากนะครับก็ จะอัดนะครับลงเฉพาะที่มีเวลานะครับ โอ้แต่ละองค์นะครับวิดวีดสวยๆ นะครับก็ขอบคุณนะครับนะผมก็ยินดีรับเช่าให้เช่านะใครมีพระหลวงพ่อเปิ่นก็ ทักมาผมได้เก่งบางพระนะครับจะเอา ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับจะขึ้นไว้ให้นะครับ นี่เหรียญเพิร์ด เหรียญเพิร์ดเหรียญเพิร์ด เหรียญเพิร์ดนะครับ เหรียญเพิร์ดนะก็แพ็คถือว่าแพ็คมาดีอะนะว่ากันแบบ เป็นรอย เหรียญเพิร์ด โอเคสวยแท้ตาเปล่า แท้ยันกล่องเดิม แล้วก็ลูกอม ลูกอม ลูกอม นี่ ลูกอมน้องเฮงปีสี่สิบกว่าอันนี้ก็แท้นะเดี๋ยวกล่องที่สองนะผมจะรีเพย์ให้นะแบบ ไวๆเลยเพราะว่าชุดนั้นเป็นพระย้อนยุคนะครับเป็นพระ ปีสามเจ็ดรุ่นสองนะ ก็เลยเดี๋ยวรีเพย์ให้จะค่อยอธิบาย เหรียญหน้าบันนะครับปลุกเสกสามไตรมาส อันนี้เหรียญปีสามศูนย์นะครับสร้างสะพานนะ เหรียญลอยหยดน้ำ แท้แท้หมดเลย นี่เนื้อเงินหรือเปล่านะครับ ก็คุยกันไว้เนื้อเงิน เหรียญรุ่นสบายใจ รุ่นสบายใจเนื้อเงินหรือเปล่าอ่า เนื้อเงินครับ นะครับขอขึ้นกล้องแป๊บหนึ่งนะ โอเคตัวตัดชัดเจนเนื้อเงิน นะครับป่ายเดี๋ยวรอติดตามกล่องต่อไป โอเคครับกล่องที่สองที่ได้ก็เป็นเหรียญเพิร์ธนะครับปีสามสิบเจ็ดนะครับนะสร้างที่ออสเตรเลีย เหรียญที่สองก็เป็นเสือนะครับใบครูใหญ่นะครับเสือตินโตนั้นที่เราเรียกกันนะครับเสมาเสือใหญ่เสือตินโตแล้วก็น้องเฮงนะครับปีสี่สิบกว่าแท้ทันพระเปิ่นปลุกเสก เหรียญที่ห้าก็เป็นเหรียญปีสามศูนย์เหรียญที่หกก็เป็นเหรียญหน้าบันนะครับ เหรียญที่เจ็ดก็เป็นเหรียญนะครับรุ่นสบายใจเนื้อเงินนะส่วนเหรียญย้อนยุคนะครับก็มีปีสามแปดองค์เดียวที่เลี่ยมเงินนะที่เหลือเป็นปี นะครับ สามสิบเจ็ดหมดกระไรทองพ่นทรายกับลงยาแดงนะครับก็ทั้งหมดนะเหรียญย้อนยุคก็มีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดเหรียญนะครับถือว่ารับเข้ามาเยอะมากนะครับลงยาเดิมๆดูง่ายนะครับ นะครับผม ลงยาเดิมๆดูง่ายนะครับ ครับก็ชมไปกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กราบขอบคุณพี่ทุกท่านนะที่เข้ามารับชมจนจบนะครับก็ยินดีรับเช่าไว้เช่านะครับนะ นะครับก็ขอบคุณพี่ทุกท่านนะอย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ขอบคุณพี่ทุกท่านรอติดตามคลิปต่อไปนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงนะแต่ก็จะลงให้เรื่อยๆนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ